ร้านรถไถบึงฉวากสุพรรณบุรีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำคลิปนะคะ พรวนดินนะคะ ตัวนี้จะเป็น ดีเซลKUBOTAรุ่นใหม่แล้วนะคะ KRA 75 นะคะ เครื่องยนต์ก็7แรงครึ่งนะคะ คันนี้จะเป็น2ระบบนะคะ ก็จะเป็นควงแล้วก็สตาร์ทไฟฟ้าด้วยกุญแจค่ะ แบตเตอรี่ทางร้านก็เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เช็คระบบให้พร้อมใช้แล้วค่ะ ลูกค้าไปก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ระบบเกียร์คันนี้นะคะ ก็จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะคะ มี low high rotary นะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 063-964-9291 ค่ะ หรือว่าจะเป็นอีกเบอร์ 082-629-1641 นะคะ สามารถแอดไลน์เปิดกล้องมาดูรถได้ทั้ง 2 เบอร์เลยนะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะ หลอกเอารูปเอาคลิปของทางร้านไปนะคะ ลูกค้าเน้นโทรเปิดกล้องมาดูสินค้าค่ะ นี่จะเป็น พรวนดินเกียร์ช้านะคะ ก็คือรอบโลนะคะ นี่จะเป็นเกียร์หนึ่งนะคะ ร้านนะคะจะอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีนะคะ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ คันนี้นะคะยังว่างอยู่นะคะ จะเป็นดีเซลนะคะ7แรงครึ่งนะคะ สวยๆ สีเดิมๆเลยค่ะ ยางนะคะสามารถปรับกว้างได้อีกนะคะ สามารถเปลี่ยนใส่เป็นล้อเหล็กก็ได้ถอดโรตารี่เอาไปไถหรือว่าลากสาลี่ก็ได้นะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ร้านอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีค่ะ มีบริการจัดส่งนะคะ ให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คันนี้ก็ไฟหน้าติดปกตินะคะ สีเดิมๆ สวยๆ จากญี่ปุ่นเลยค่ะ จะเป็นKUBOTAตัวใหม่แล้วนะคะ KRA 75 นะคะ อันนี้เราก็พรวนเกียร์ 3 แล้วนะคะ มันมียัน 8 เกียร์เดินหน้านะคะ ลูกค้าก็ไล่เกียร์ได้เลยนะคะ นี้จะเป็นเกียร์พรวนรอบเร็วนะคะ ก็คือจะเป็นเกียร์ไฮค่ะ ใครได้ไปใช้งานนะคะ ก็คือคุ้มๆเลยนะคะตัวนี้ คันนี้ก็เช็คระบบให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ พร้อมถ่ายของเหลวนะคะ มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านให้กับลูกค้าเลยค่ะ